นี่ก็คือหน้าสถานีตำรวจกำแพงอำเภอกำแพงแสนครับจังหวัดนครปฐม รถพ่วงน่าจะจอดบริเวณนี้นะฮะ หน้าโรงพักกำแพงแสน
ผมว่าลูกน้องก็โทรให้บอก
อืม
พอลูกน้องโทรให้บอกก็เลยบอกแฟนให้โทร
อืม
หา หาหลานเขย
ครับ
พอหาหลานเขยหลานเขยโทรหาแฟนก็บ่
ครับ
บ่รับโทรศัพท์เขา
อืม
วันนี้ทางตำรวจเลยว่า มันมียายนี่เคลียร์
อืม
ให้ไปคุยกับยายนี่ พอไปเคลียร์ไปเคลียร์แล้วผมก็บ่ได้รับเรื่องเลยเพราะว่าผมลงเข็มอยู่
คือมื้อนั้นมันเกิดมื้อมื้อใดมื้อนั้นเอ่อวันที่เท่าใด
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่นบ่
แม่นแม่นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา คือ ลุงนี่เป็นเฒ่าแก่ เป็น
อ่าอ่า
ผู้ว่าจ้างเนาะ
เป็นเป็นผู้ว่าจ้าง
เออผู้ว่าจ้างแล้วก็ไอ้ มีมีลูกน้อง
มีลูกน้อง
ขับไปอยู่อยู่ถนนเส้นไหนก่อนถนนเส้นไหนก็มัน
อยู่จับอยู่ไสยาย
อยู่ถนนเส้นไหนเส้นมาได้แม่นนี่บ่หรือเส้นนี้ เอาเส้นนี้
อยู่ไผหูสร้าง
อืมเส้นนี้มันเป็นเส้นมาได้แม่น
อ่าอ่า แม่น
โอ้เขาอยู่เส้นนี้
แล้วก็ตีรถกลับมาโรงพักกำแพงแสน
อืม ครับ โอ้ตีกลับมาโรงพักแล้วแซงแสนคุ้มคุ้มมา
อ่าแล้วก็ไป อันนี้ก็เลย พากันไปคุยกัน ไปคุยกันแล้วว่า
อ่า กับคนขับนั่นละ
อ่ากับคนขับ
อืม อืมกับคนขับนั่นละ
บาดนี้เขาก็ว่าเอาสี่หมื่น
อืม
เลยต่อรองกัน
วันวันวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
แม่น
วันอาทิตย์ยี่สิบแปดเนาะ
แม่น
ยี่สิบแปดกันยาหกแปด อ่าเขาเอาจะในเนี่ยเขาบอกให้ฟัง
นี่ต่อรองกันว่าเหลือสองหมื่น
เอารถไปจอดไปหน้าโรงพัก
แม่น
เอาผ้าไปเลย
แม่น
มีมีคนมีมีตำรวจนั่งนั่งนั่งไปนั่งบ่
พอรู้เรื่องอะไรเนี่ย
เรามาดูเนาะ
อ่า
ว่าเขาคุ้มไป
เพราะว่าเขาคงแม่น
ตามกันไปแล้วนะว่าสัน ทั้งรถพ่วงเขานี่รถบรรทุกเขานี่ก็ไปแบบ
อ่าไปไปสองคัน
เออสองคันเด้สองคัน
สองคันกับคันที่ว่า
รถ รถตำรวจไอ
เสียบ่รถเสาเข็มน่ะ
เสาเข็มสองคัน
สองคัน
อืมรถเสาเข็มสองคัน
แม่น
รถเสาเข็มสองคันรถตำรวจคันหนึ่ง
แม่น
ประมาณนั้นก็ไปจอดไปหน้าโรงพักกันละ
จอดหน้าโรงพัก
มองถนนบ่มองศาลาบ่
แม่นแม่นหน้าโรงเรียน
เออหน้าโรงเรียนหน้าศาลาน่ะเอ้ยจอดฟังตรงขามบ่
อาจจะแม่นฝั่งตรงข้าม
เออ อาจจะฟังฟังตรงขามโรงพัก เอ่อไปสองคัน
ไปสองคัน
อ่ะแล้วก็ยังขึ้นมาต่อมา
ก็ วันนี้ก็เลย ให้
อืม
ให้ แฟนไปเคลียร์กับเขา
อืม
พอไปเคลียร์กับเขาแล้วก็ว่าห้องสี่หมื่น
แม่บ้านออกไปเองบ่
แม่น
เราออกเดินทางไปที่โรงพักเลย
แม่น
อืมไปคุย
อันเรื่องของผมเนี่ยบอกว่าเห็นน้ำเพราะว่าผมก็ลงเข็ม
เออ อืมอืม อืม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 
ว่า ต่อรองกัน ได้สองหมื่น บัดนี้
อืม
<coughs> ให้เคลียร์ต่อเดือนละพัน
ไม่สองขั้นนั่น ขั้นละ
คันละสองหมื่น
อ๋อขั้นละสองหมื่น
แม่น
มี <coughs> มีมีมีเสาเข็มอยู่สองขั้น
แม่น
เออขั้นละสองหมื่น
อ่า
เออทั้งหมดสี่หมื่น
สี่หมื่น
เออสี่หมื่นแล้วก็ จ่ายเงินสดบ่ตอนนั้นหรือจ่ายเงินจังได
จ่ายเงินจังไดผมก็บ่รู้นำตรงนี้
เออแต่ว่าแม่บ้านไปจ่าย
แม่บ้านไปจ่าย
อ่าแม่บ้านก็ไปที่โรงพัก ก็ไปจ่ายอยู่โรงพัก
แม่น ว่ากันจ่ายอยู่พี่ที่ให้
อืม จ่ายใส่
ให้ผู้เคลียร์
บ่ได้จ่ายโรงพัก
โทรคุยแบบไหนผมบ่รู้นำคือกันตัวนี้
อืมอืมเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวสักครู่
ครับ
วันนั้นขับรถคันที่ อะไรนะเสาเข็มใช่ไหม
ครับผม
อืมเวลากี่โมงนะวันนั้นอ่ะ
น่าจะช่วงหกเจ็ดโมงเนี่ยครับ
โอ้หกเจ็ดโมงเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
ครับครับนั้นอ่า เราเดินทางไปคนเดียวใช่ไหมครับไปคนเดียว
ครับ
เออ เส้นนี้ใช่ไหมเขาเรียกเส้นอะไรนะ
ไผ่หูช้างครับ
ไผ่หูช้าง ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วก็ ตำรวจกี่นายวันนั้นตำรวจกี่นาย
น่าจะสองสองคนนะครับ
มีมีสองคนนะอ่าโอเคมีสองคนแล้วเขาก็เรียกเราไปที่ อะไรนะโรงพักใช่ไหม เราเล่าเล่าให้ฟังหน่อยเออจอดฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งโรงพักเลย
ครับไปไปจอดข้างหน้าครับ ฝั่งฝั่งโรงพักเลยครับ
ฝั่งกำแพงโรงพักเลยรั้วโรงพักเลยนะ
ครับ
อ่า ฝั่งรั้วกำแพงโรงพักเลย
ครับ
แล้วเขาพูดพูดยังไงบ้างเขาเขาคุยกับเรายังไงบ้าง เอาเอาที่ที่อันนี้เลย
เขา เขาก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรนะผมก็บอก
อืม อืม
ว่า
บ่เกี่ยวกัน
รถป้ายป้ายป้ายดำป้ายขาวอะไรเงี้ยรถผิดประเภท
แล้วแต่สิให้การแบบไหนบ่เกี่ยว เพราะว่าเขา
อืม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 
อะไรเงี้ยครับ
เอาเกาะป้องป้องกันตัวเขา
อืมอืมอ่าโอเคเข้าใจตรงนั้น
ครับผม
อ่าอืม
ผมก็เลยโทรหาเถ้าแก่ผมครับ
บ่ได้เกี่ยวสิเป็นให้เจ็บให้หยังบ่เกี่ยว
อืม
แล้วก็ ผมก็เลยโทรบอกเถ้าแก่ผม
เธอ ไปเว้าแบบไหนก็ตามไปเข้าทางคุณก็ตามเพราะว่าเขาบอกความจริง
อืมอืมอืม อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ไอ้นี่เขาเขาก็โทร
โทรประสานเท่าแก่
ไปหาครับ ครับแล้วที่เหลือเถ้าแก่ก็คุยครับ
อืม เท่าแก่ก็คุยตกลงที่ได้ยินมาก็มีค่าปรับเท่าไหร่นะ วันนั้น
นั้นก็ไม่ไม่แน่ใจครับว่าเขาคุยยังไง
คนผู้รับเชียร์
อ๋อแต่เรา
ใช่ครับ
มา
แต่ว่าพี่เขาก็คือเท่าแก่ที
ปลุกระดมแล้วก็ไปเว้าความเท็จ
ใช่ครับแล้วผมผมก็ไม่รู้
ครับ
มาเว้าอีหยัง
อืมวันนั้นก็สองนาย
หมู่นั่นก็จะรับเอาหมู่นั่น
ตกลงสองนายนะ เออเอออายุเท่าไหร่ได้นะ
ผมสามสิบสองครับ
สามสิบสองนะ
ครับผม
ก็ขับทำงานนี่นานแล้วมั้ง
ไม่ไม่นานเท่าไหร่ครับเพิ่งจะมาขับ
นานนะ
ตังเอาไปแล้วว่าเสียผู้ละสองหมื่นมันเอาคืนมาเลย
ครับ ครับอันนี้เป็นคนขับนะครับท่านผู้ชมครับเป็นน้องคนขับรถ ที่เกิดเหตุในวันนั้นนะวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
มาถึงตำรวจจังไดคือบอกว่า
โอเคไหมครับ เดี๋ยว
เป็นไง
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ